ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox นะผมกับเซิร์ฟที่มีเรื่องว่า อาร์ ดี Online นะผมก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวหายไปนานเลยเพราะว่าผมลืมนะบอกกันว่าทำงานเนาะเพิ่งจบเพิ่งเรียนจบเลยนะฮะโอเคก็ไม่เป็นการเสียเวลาเราไป new game กันเลยดีกว่านะผมอาจจะดู lag ๆนะแต่ผมมั่นใจว่าเข้าไปมันไม่ lag ครับผมโอเคไป หรือว่า lag วะ อะไรอะ แปลไม่ออกไงคือถ้าเราตั้งเป็นภาษาไทยได้ป่าวะแล้วแบบเราตั้งเป็นภาษาไทยมันจะขึ้นแบบเป็นภาษาไทยปะไอ อะไร โอ้ สร้างตัวละครไง ความรู้สึกคุ้นๆ หน้าตามันเหมือนเออ <laughs> ไม่ใช่หน้าตาเสื้อผ้ามันเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะใช่ไหมเถอะ นี่ละกันอายเอาเป็นเอาอันนี้แหละฮะอ่าฮะอ่าฮะ เสื้อ เสื้อเหลือง กางเกง รองเท้าเนี่ย เอ็กซ์ตร้าคือ อ๋อต่างหูไม่ต้องใส่ เคฟเสร็จละไป อ่าฮิโตะ ฮิโตะฮิโตะ ฮิโตะคาคาเงะเขียนไงวะช่างแม่งฮิโตะฮิโตกะฮิโตกะฮิโตฮิฮิโตกะ ฮิโตะอะไรเออผมขี้เกียจคิดชื่อเอาฮิโตะก็ได้ เว้ยมาแล้วว่ะ จุดจุด ฮิโตะ เอ่อ The Day of Human มนุษย์ของเราอะไรวะ ข้ามเลยขี้เกียจอ่าน โคโตเทนซิส ห้าไมล์ออกไป โอ้เหมือนเราจะอยู่ในรถไฟ นะครับเนี่ย อืมคุณลุง พวกเธอมามาจาก Diamond City ใช่ไหมเออไม่ใช่อะ เพราะเรามาไม่เดี๋ยวมันถามว่าเราจะไป Diamond City หรอใช่ปะวะไม่รู้ดิ Yes sir ไซลับ ปู่แกชื่อไซลับ ใช่ไหม ไซไซพลัสไซลับอ่ะผมจะเรียกไซลับแล้วกัน โอเค เราไม่ได้เอา what ค่อนข้างไม่อยากอ่านเนี่ยสนใจ gameplay อย่างเดียวนะ อ่าเออ โอเคตอนนี้ลงมาจากรถไฟแล้วว่ะ คุยกับไซลับ โอ้ เอ้า วาร์ปหายอย่างนี้เลย เล่นไงเอ่ย ชิปวิ่ง เยส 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 ซันจิ ซันจิ โอ้ มันจะหันตามเมาส์เหรอ โอเค มีอะไรวะ นี่คืออะไร เตะได้หรือเปล่า มันเป็นเกมมุมมองข้างบนเนาะ เออ ใช้ได้ โอเค มันให้ตามลูกศรไป ลองตามไปดู เออ ไม่น่ามีอะไร ทางขวานี่คือ อะไรอ่ะ กด E อืม มาดูเหมือนสำรวจนะฮะ โอ้ แดชได้ อ๋อ ไอคริสตัลข้างล่างคือ แดชนี่เอง เข้าใจละ ก็ในเราวิ่งมาแล้วกัน โอ้โอเค ไซรัป เหมือนประตูมันจะปิดให้เราหายทางหรือเปล่า โอเคครับ ไปทางนี้ก่อน ฟื้บ อะไรเอ่ย ทางนี้ก็เหมือนจะโดนปิดไว้ อือฮึ แล้วเราต้องไปไหนฮะงั้น ประตูเปิดได้ เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น อะไรถล่ม What เอ้า ทางออกถูกปิด อะไร กด spacebar เพื่อ dash โอเค dash dash เมื่อทางออกถูกปิด กูต้องไปไหน เอ้ย อะไร เอ้ย เอ้ยเชดไม่ได้แอมไม่น้อง เอ้ย สไลด์ สไลด์ วิ่งเลยดีกว่า <laughs> มันไม่ปลอดภัยเลย ไอชื่อไม่ได้แอม <gasps> อะไร ตัวอะไรมา อะไรวะน่ะ ไอชื่อ นี่ไง มาขอเตะหน่อย นี่ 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 เออ โคตรแก อะไร อ๋อมีตัวสองตัว เอ้ย ใจเย็นใจเย็น <laughs> คุมยากอยู่นะเนี่ย มัน มัน มันคุมตามเมาส์อะ เราต้องหันเมาส์ให้ถูกอะ ถ้าหันเมาส์มันนี่มันจะผิด โอเค ไปเอาของแบบ โอเค อะไร โอ้ ลืมดู โอเคไป เอ้า เจ้ what happened ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ เอ๊ะ เขาบอกอะไร take this <gasps> ปืน พูด โอ้ย ยิง อ๋อ เอ้ย คลิกขวาเตะต่อได้ อ๋อ ระยะประชิด โอเค เข้าใจละ let's go เราไปหาปู่ไซรัปกันดีกว่า อะไร อุ้ย ใหญ่ <gasps> ใหญ่เบิ้ม ยิง เออ เติมกระสุนก็เตะ ต่อย เออ ก็ยิง ยิง ยิงไง เรียบร้อย เมื่อกี้น่าจะกระตุกหน้าดู เออติดติดติด แก ยิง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  โอเคมันตายละ โอเคตายละ กระสุนมีจำกัดไหมเนี่ยโอ้มีสองร้อยกว่านัดไม่ต้องสี่ โอ้ย เกือบไป ใช้ตีนบ้างดีกว่า โอ้ใช้ตีนเตะไม่โดน เออ อะไร อ่ะเกิดอะไรขึ้น ต้องรีบวิ่งแล้วเหมือนให้ hurry up โอ้โอ้ เปิดประตู ผมได้ยินเสียงมอน เออเออเออ เออเออเออ ยิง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 เตะเตะเตะเออ เปิดเปิด let's go เอาปู มาทำอะไรอ่ะ เหมือนเราต้องไปบวกกับบอสว่ะ อะไร The Scavenger อ่าเจอกูกูนักสู้แห่งอนาคตอืมอ้าวหลบได้ อึบอึบเอ้ยโอ้ยเจ็บว่ะ <laughs> ใช้ปืนดีกว่า <laughs> ไม่ไม่อยากไม่อยากเข้าใกล้ละ <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยเล่นปืนโอ้ shit อืม เอ้ยมันมีโล่อืมอืม ทำไมมันถึงมีโล่อะขี้โกง หมดแล้วโอ้เนี่ยโล่หมดละเออเจอกู นี่บอสเวลหนึ่งเองนะเนี่ย <laughs> นี่บอสเวลหนึ่งเองนะเนี่ย เออเดี๋ยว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 ยิงยิงยิงกระสุน ยิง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 หลบยิงยิงเออบอสตายแล้วเหรอ โคตรกาก บอสอย่างกากบอสดิฟรี โอเคจบแล้ว อะไร ให้เราวิ่งไปที่ลิฟต์นะ เหรอหรือไง จบแล้ว วัด
เกมมีแค่นี้
อืม เราจะหนีรอดออกมาได้นะ โดยที่ไม่มีใครบาดเจ็บ Welcome the night เอ้ย Welcome night สวัสดีอัศวิน โอ้ ที่นี่เหมือนศูนย์บัญชาการใหญ่เลย อันนี้เหมือนจะเป็น chest เปิดฟรี chest รายวัน แต่ภาพมันเบลอเฉยเลย น่าจะบล็อก ข้ามได้เลย โอ้ ได้ของระดับ uncommon มันคือ มันคือปืนนะ มันคือปืนนะ อ๋อ โอเค มันคือปืน แล้ว Daily Chest Data Chest Daily Chest Data Chest อะไรคือ Sold out อ๋อ เราเปิดไปแล้ว อ๋อ เรามีอยู่เท่าไหร่ ร้อยยี่สิบห้า ใช้เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบ ตามนั้น เปิดไม่ได้ โอเค เบลอว่ะ ภาพผมเบลอผมมองไม่เห็น โอเค ผมจะ อาจจะเปลี่ยนอาวุธสักหน่อยนะฮะ อันนี้มันระดับอะไรเนี่ย common อันนี้ uncommon เราใช้เป็นสล็อตสองแล้วกัน โอเค โค้สโอเค ภาพมันกลับมาชัดแล้ว อ่าเราจะไปกด play เลย ไม่เป็นการเสียเวลา อ๋อเราน่าจะเล่นคนเดียว น่าจะอันนี้นะ เช็คเค เราจะเล่นเป็นระดับอะไรดี เราเล่น easy normal ไป normal เลย edit ได้ อะไรคือ edit ได้ hito แอมปรีช่างแม่ง โซโร่ มาแล้วอ่ะ ลงลิฟต์มาพร้อมกับปืนเขียว ว้าว โอเค เหมือนจะลงมาแล้ว ทุกอย่างแข่งกับเวลา let's go อันนี้คืออะไร เปิดกล่อง น่าจะได้ของนะผมว่า โอ้ ได้ดาบฮะ แล้ว แล้ว แล้วเราจะใช้ยังไง กดสาม กดหนึ่ง กดสอง กดสาม เรา เราเราใส่อาวุธยังไง อ๋อ นี่ไง มีนโทรีกันเกียร์ เกลีย กัน อ๋อ มันมีแค่ปืนเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ผมไม่ได้กดเก็บมาดีกว่า เออ โอเค กดเก็บมาแล้ว โอเค ได้ดาบแล้ว อ๋อ กันเกียร์ คาตานะ อีควิป สล็อตหนึ่ง อ๋อ เหมือน เออ เอามาแทนการเตะเลย โอเค Open the door อ๋อ ลูกซองเหรอเนี่ย โอ้ แรงอยู่ดิ โอ้ย แต่ นี่ เดี๋ยวที่คนเห็นเลย ยิงยากว่ะ ยิงยากว่ะ <laughs> โอเค ตรงนี้ เคลียร์ เก็บของก่อน เอ้ย ไปไหนต่อ วิ่งลงไป ไม่มีกระสุนหมดใช่ไหม กลัวกระสุนมันจะหมด ถ้ากระสุนหมดอะมันจะชี้หายอะเด็ เออ เจอคาตานะหน่อยเปล่า <laughs> เจอคาตานะหน่อยเปล่า ลูกซอง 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 อึ้ง อื้อ โอเค ตัวไร มาใช้ดาบด้วย <laughs> save แบบ save เอ้ยเดี๋ยวนะ นี่มันระเบิด ถังระเบิดที่แสดงว่าเรา อ๋อ พยายามไม่ต้องเปลืองกระสุนก็ได้นี่หว่า ถ้างั้นเราแบบเข้าไปฟัน ยิงถังระเบิดเอา เออ ประมาณนั้น โอเคครับ โอเค หมดละ ไปต่อ อะไรอะไรอ่ะ E สี่สิบบาทเพื่อฮิว โอ้ อะไรวะนี่ ก็คือ อันนี้คือ แอมโม โอเค เอามาได้กระสุนหมดเลยนี่หว่า โอเค ตรงนี้เหมือนจะเป็น safe safe zone เจอ ปืน ลูกซอง ลูกซอง เออ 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 อุ้ย คาตานะมันพุ่งแบบพุ่งไกลเจ๊งดูดิ <laughs> เออ อืม อืม ลูกซองนี่มันยิงได้สองนัด เออ อืม อืม เราจะสองนัดมันตายเลยเนาะ สองนัดก็ถือว่าแรงได้ ช็อตตัวกัน โอเค มา แอมโม่ ซื้อมาก่อนกันเหนียว เพราะว่ากลัว กลัวมันหมด อ๋อ เงินหมด อ่า มีตังค์เลยสิบห้าบาท เฮ้ย อะไร ช็อป วิเจ สวัสดีครับ ตรงนี้ก็ safe zone เหรอ อันนี้คือ มันจะเพิ่มฮิว หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือตีบอสแรงขึ้นเหรอ อ๋อ คือของแต่ละอย่างก็ความสามารถแตกต่างกันไป โอเค แต่ก็นั่นแหละครับ ผมเอาไปซื้อกระสุนแล้วเงินผมหมดนะฮะ โอเค เพราะงั้นไปตัวเปล่า เออ อือ จบ yes sir ไป นี่ เข้าประตู ใช้ลูกซองเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องสนหรอก หมดหมด เอ้ย ลานบอสแล้วเปล่าวะ เอ้ย เอ้ย โอ้ แกตโตลิง โอ้ย แล้วผมไปยืนอยู่เงี้ยเลยนะ The Constructor ว่ะ อุ้ย โอ้ย ไปไหน โอ้ shit shit อ๋อ ตายว่ะ บอสเก่งเกิน บอสละ โอเค เตรียมตัวให้พร้อม เอ้า เอ้า อ๋อ เราไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆ มันก็เข้า cutscene ให้เราเอง ผมก็ไม่น่าเดินเข้าไปใกล้เลย มา เมื่อกี้ฉันพลาดไป แต่ไม่ใช่กับครั้งนี้แน่นอน ลบ ลบ ยิง เอ้ย อะไร ฮึบ เอ้า หาย เอ้า no ammo no ammo กระสุนหมด กระสุนปืนดีหมด โอ้ my god เอาแล้วครับจังหวะนี้ ถ้ากระสุนปืนดีเราหมดปุ๊บ อะไรจะเกิดขึ้น โอ้ย เรียบร้อย กูตายแน่ๆ เอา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 เอ้ย หลบได้ หลบได้ อือหือ ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนปืน เออ เอาเอาเอายัง ยัง ยิง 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 หลบ ยิง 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 เอ้ย หนี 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 หนีก่อน หนีก่อน วาย โอ้ ถ้ามันโดดเราต้องออกห่างเลย แล้วก็รอดูวงระเบิด โอ้ย โอ้โห นี่ขนาดเล่นฉลาดแล้วนะเนี่ย <laughs> เล่นแบบไม่ห้าวเป้งแล้วนะเนี่ย เฮ้ย เอ้ย เชี่ย เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ มาดิ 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 เอ้ย เอ้ย มาดิ มาดิ โอ้ มันโดดอีกแล้ว อยู่ห่างเลย ใช่ไหมนี่ โอ้ โอ้ เกือบโดน เกือบโดน โอ้ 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 ไหนแล้ว มา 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 อ่ะ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ผมไปกดเข้าหน้านี่ทำไมวะ มือสงสัยมือไปโดน เวนเกือบตายเลยเสียเลือดฟรี แมนมันมันมันแมนมันมันมันแมน เล่นคนเดียวมันจะไหวไงวะเนี่ย วึบ โอเคไม่โดน ฟืบ จะไปไหน โอ้ reload นานมากเลยปืนเนี่ย เอาแล้วมันโดนเลยละถอยห่าง โอเค ไม่โดน โอ้ย เลือดมันใกล้หมดแล้วนี่วะ โอเค หมดละ โคตรกากโคตรกากกากว่ะกากว่ะวู้กูเป็นโคตรเก่งไอ้เหี้ยบอสดีฟรี โอเค จบแล้วสินะ อ่า ไปต่อ อันนี้คือ วิว คืออะไรอะเรา complete แล้วเหรอหรืออะไร ยัง แต่คือกระสุนหมดแล้วนะ แม่งต้องใช้ปืนอย่างนี้จริงๆเหรอหรืออะไร <laughs> ว่าจะเป็น no ammo จริงเนี่ย เคลียร์แล้วอะ region เคลียร์ จบแล้ว โอเค จบแล้วนะ <laughs> ได้ของมาตามนี้เลยอ่าตามนี้เลย ของที่ได้มา Return ว่ะ status return the new record new record ว้าว โคตรเจ๋งเลยว่ะ ไป city กันดีกว่า ไปในเมือง โอ้ นี่คือบ้านของเราเหรอ มันอยู่ส่วนไหนวะ ขอขอออกไปดูนะ อ๋อ ใกล้ๆไอ้นี่เลยนี่หว่า เออ ไปเปิดกล่องอีกสักกล่องดีกว่า โย่ลุง พอดีว่าอยากมาเปิดกล่องปืนอ่ะ ขอดูหน่อยสิ อืม อ่า กล่องหนึ่งก็ราคาร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะ มีตังค์อยู่ร้อยแปดสิบห้าอ๋อ ร้อยแปดสิบสามดิ เราจะเปิดกล่องไหนดี อ่า มันมีลักษณะประเภทของกล่องบอกด้วยเหรอ อืม อันนี้มันจะเป็น shotgun อันนี้จะเป็น machine gun อันนี้จะเป็น shotgun นะฮะแต่อืม อันนี้จะเป็น long gun อยากเปิด shotgun นะดิ Open ดูครับ ค่า scrap basic common Uncommon ไปอีก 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 เออ unique อีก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 โอ้ rare rare ไปอีกไปอีกไปอีก อ๋อได้ระดับ rare มาครับผม โอเค นี่คือปืนที่เราได้มานะฮะเป็น Prime Bomb Stick นะผมเหมือนปืนระเบิดเลย แค่ชื่อก็ Bomb Stick แล้วนะอืมก็น่าจะปืนระเบิดป่ะอืม อ่าโอเคเลย นี่ตัวปืนเวลห้า เอ่อ reload สามสิบสอง ต่างกับตัวนี้ยังไง อืม damage ยี่สิบคูณเจ็ดอันนี้อะ damage สิบหกคูณสี่โอ้นี่แรงกว่า แรงกว่าแบบเห็นได้ชัดอะ เอาแถมปืนพกไปเลย เรียบร้อย เล่นแต่ลูกซองเลย <laughs> เอาอันเนี้ยไปแทนอันนี้ โอเค เอ้ยยังไม่ได้เอา skill เลย อ่า skill skill เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกัน เพราะผมไม่รู้มันคืออะไร <laughs> แต่เหมือนมันจะได้เครดิตเยอะขึ้นมั้ง อืม ถ้าเราอัพ โอเค ออกร้านเลย โอเคครับ กลับเข้าบ้านเราดีกว่า <laughs> โอเคครับ ก็ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะ เพราะว่าเราก็เล่นมาได้นานมากแล้วนะ สี่สิบกว่านาทีแล้ว โอเค นั่นแหละครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ผมก็อย่าลืมกดไลค์นะ แล้วกดซับให้ผมด้วยนะ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะที่หายไปเกือบเดือนเลย จริงๆก็เดือนนึงแหละ เออผมว่า นั่นแหละครับผม มันคือมันอยู่ในช่วงแบบปลายภาคเนาะ ผมก็เลยทำงานนู่นทำงานนี่เลยไม่ค่อยว่างมาอัดคลิปมาเนาะ ตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้วนะครับผมเคลียร์งานหมดแล้วนะฮะ อาจจะกลับมาอัดอีกอะไรประมาณนี้ ก็วันนั้นแหละฮะ อย่างที่ทุกคนเห็น <laughs> ไม่ ไม่ได้อัดนาน เกรงๆอัดนู่นพูดอะไรไปเรื่อยหน่อยเนาะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะผมก็ถ้าชอบก็ขอบคุณนะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมไปแล้ว คลิปเจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย